ยาโยอี
Select your hero ไอ้บ้าเอ้ยเอาเกนจิไปด้วยนะ เร็วจริงๆเร็วแต่เร็วเร็วเร็วจริงๆเร็วจริงๆเร็วจริงๆ
อะไรก็เป็นเพลงได้หมด
เออ มีดนตรีในหัวใจ
อ๋อ
นอน ของแท้ต้องกาแฟเขาช่อง
ฮะ
ไม่เกี่ยว ตืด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 เธอทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่าตีดตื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 ด
I got you อึบอ๋อ บินตาม
ไหนซื้อ
ไหนซื้อ ใจนา number one
China number one number one
number one
มันกูต้องมากวาดล้างไอ้ล้วนอีกรอบหนึ่ง
สนุกอ่ะหนูชอบอ่ะหนูชอบตี สนุกดี
ใช่นะต้องกวาดแล้วก็สะบัดเมาส์ด้วยมันจะได้กวาดกว้างๆ
<laughs> นี่แย่งทำ
ตื้อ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  ตื้อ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 ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
What
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
นี่เป็นการเอาปืนมาโขกตอนท้ายด้วยนะ
1 2 3โอเค
คือความเร็วเมาส์ใช่ไหม1 2 3เนี่ย
เปล่านับไอ้นี่เปลี่ยน DPI
อ๋อ
อ้าว
อึ๊บ เอาว่ะน้องซิมว่ะน้องซิมว่ะ ฮิวอยู่เพื่อนๆเราฮิวอยู่ โอ้ฮิวไม่ได้แล้วนะ
ตายแล้ว
อึ๊บอึ๊บ
ไปดีว่ากลับบ้านมึงอะ
อึ๊บ จึ๊บ
สวยงาม
เอาไปเอาไปเพื่อนเอาไป
Hearing ต้องมีแม็กคีในทีมเนี่ย เจอทีมรู้ระดับประการเข้า sniper มันนั่นหรอ
โอเค
จะไม่โผล่หน้าไปจนกว่ามันจะขึ้นมา
โอ้
นี่ไงฝ่าย
โอ้อ้าวไปแล้ว
นี่ไงโง่ใช่ไหม
<laughs> ใจะเย็นนะพี่ไก่
โทษ โทษอินไปหน่อย
เอาซะไม่กล้าไปฮิวเลยเออลงมาอย่างนั้น
นี่ไงบอกแล้วยังไงมันก็ต้องขึ้นมาไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ
มันเป็นเขาเรียกธรรมชาติของเกม
อ๋อธรรมชาติของเกมนะ ฮิว
โอเคมันจะอ้อมเราก็สลับที่แม่งเลย
อ๋อมันจะอ้อมโอเคโอเค
ใช่ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เลย
เออ
นี่มันกลลวงไอ้สัส
กลลวงก็มาโอ้แม่งเนิบ
ด้านหลังอ่ะเพื่อนตาย
ห้องเลยนะ ชุบไหมไม่ชุบก็ได้มั้งตัวเดียวเอง
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยไม่มีแทง
อุ้ยมันดีนะมันยิงไม่โดนหนู อึ๊บ
Dead eyes ready.
Affirmative
เออลงเหวไปมึงอะ ข้างล่างว่ะ
อาโกโก้แน่เลยอะ โอ้ย หิวไม่ถึงว่ะ sorry มาเฟน อะไรมึงอะไรมึง โอ้ย โอ้ยตายเพื่อนตายข้างบนหัว I'm so sorry มาเฟน Good try อึบ Why
ตาย นางเงือก
<laughs> วิลิงมา
อะไรลิง ตายแน่ลิง
เฮ้ย
นี่
ดูดมันดูดมันน้องซิม
ตายเมอร์ซี่ กลับบ้านไปกินนมซะ
เมอร์ซี่ไม่กินนม
อ่ะกินนมกล่องนมกล่อง
อ่า
รู้ได้ไงไม่กินนมรู้ได้ไง <laughs> เขารู้ได้ไงเนี่ย
หนูเล่นเมอร์ซี่ไง
ไอ้แกคนเดียวหรือเปล่าไม่กินนมหรือเปล่า <laughs> มาบอกรวมเมอร์ซี่ อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะฮะ
อุ อุอะอุอะอุอะ
เอ้ยเอาว่ะ ย้าย location แล้วนะ
เดี๋ยวเดินตามตูดที่อยู่ Damn it คือเราเหรอดากอนบีคัม โอ้ยพี่ไก่พี่ไก่ซ้ายขวา
เห็นละ ไป
ฮะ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 
สวย
เนิบดิดว่ะเนิบดิดรอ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 ดเพ่
รอดปะ ดีมาก
ทำไมได้แค่คนเดียววะ ขอชุบแทงแล้วกันถ้าคนเดียว
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ลิงน้อยลิงน้อยลิงน้อย ฮิวซึTeam up for special attack โอ้ย
เอาปะล่ะ เอา หน้ามืดไปดิ
พี่ไก่หัวร้อนพี่ไก่กับน้องซิมหัวร้อน เฮ้ยริปเปอร์เข้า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 ข้างใน
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ฮิวเนี่ย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เอาปะล่ะล้มไปดิเอาปะล่ะ
โอ้ ล้มอย่างนั้นเลยนะ แบบหัวขมำเลยอะ
เอาปะล่ะ
มันจะสะดุดล้มแรงไปหน่อย
เอาปะล่ะ ยิงล้มไปดิกราบเต้นกู
เออ
สะใจอะไรวะเนี่ย What the fuck ตื้อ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 เธอโหวตฉันอีกแล้ว
รู้ได้ไง
มีคนเดียวก็ฉันโหวตเธอ ตื้อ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 
ตืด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 
quick play สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
ใจใจ
ใจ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  ทำไมต้องใจใจ